เพราะความรู้ไม่ได้ถูกจำกัดแค่ในห้องเรียน แต่ความรู้อยู่รอบๆตัวเรา อยู่ในวิถีชีวิต อยู่ในปัจจุบัน และยังสามารถเรียนรู้ต่อเติมได้ในทุกๆวัน และการเรียนรู้ที่ดีที่สุด นั่นก็คือการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง จะพาน้องๆจากโรงเรียนบางสะพานมาเปิดประสบการณ์ชีวิต ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่บ้านพรผู้สร้างกันค่ะ เริ่มกิจกรรมของวันนี้ด้วยการชิม ชม ดม และสัมผัสกับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างนะคะ ผักไร้สารของเรามีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลี หัวไชเท้า ผักบุ้ง ผักปลัง และผักอื่นๆ รวมไปถึงผักกาด และต้นกาบหอยแครงที่เห็นอยู่นี้ด้วยค่ะ พืชผักทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้เติบโตด้วยความเอาใจใส่และดูแลอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้กลายเป็นผักไร้สารที่จะนำมาดูแลสุขภาพของเรา และนอกจากผักต่างๆ ก็ยังมีพืชสมุนไพรและพืชที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่างเช่นหญ้าหวาน เปปเปอร์มินต์ ใบมิ้นท์ ที่เราจะให้น้องๆได้ชิมได้ดมกันในวันนี้ค่ะ ออกจากแปลงผักไร้สาร เราจะพาน้องๆไปลอดซุ้มเสาวรสที่กำลังออกลูกอยู่เต็มต้นค่ะ เสาวรสเปรี้ยวๆหวานๆ ใครชอบกันบ้างเอ่ย ส่วนนี้ก็คือซุ้มองุ่นนะคะ ออกลูกให้ได้เห็นกันแล้ว นอกจากนี้เรายังมีนาข้าว และเล้าเป็ดเล้าไก่อารมณ์ดี ซึ่งภายในก็จะมีน้องเป็ดน้องไก่ที่ออกไข่ให้เราทานในทุกๆวัน น้องๆสามารถให้อาหาร จับ ลูบ และอุ้มน้องไก่ได้ด้วยนะคะ เพราะน้องไก่บ้านพรผู้สร้าง อารมณ์ดี มีความสุข และน่ารักทุกตัวเลยค่ะ นอกจากน้องไก่จะน่ารักแล้ว น้องห่านเราก็ใจดีไม่แพ้กันเลยนะคะ ให้อาหารไก่กันเสร็จแล้ว เราจะไปดูหอยขมยักษ์รัตนะที่เลี้ยงเอาไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีไก่ดำที่เลี้ยงเอาไว้ด้วยกัน และนอกจากนั้นเราก็ยังมีไก่งวง และไก่ต๊อกด้วยค่ะ แวะชมปลาดุกที่เราเลี้ยงเอาไว้ภายในลองกันบ้างดีกว่านะคะ ปลาดุกที่เห็นอยู่นี้เป็นปลาดุกรัสเซียตัวใหญ่ๆ สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายอย่าง และใกล้ๆกันก็ยังมีนกกระทาที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อเก็บไข่ด้วยค่ะ นี่คือซุ้มองุ่นอีกหนึ่งซุ้ม ถัดมาก็จะเป็นบ่อปลาสุขสันต์ซึ่งน้องๆสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ น้องปลาสีสวยและน่ารักมากๆเลย ไปต่อกันกับโซนของกระต่ายและสัตว์ต่างๆ ซึ่งภายในนี้นอกจากน้องกระต่ายน่ารักน่ารักหลากหลายสายพันธุ์แล้ว ก็ยังมีเม่นแคระ หนูขวัญ หนูแกสบี้ กระรอกและนกแก้วด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปเราจะพาน้องๆไปชมปุ๋ยหมักของบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งบ้านพรผู้สร้างเรามีปุ๋ยหมักด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิด นั่นก็คือ ปุ๋ยจากเศษวัชพืช ภายในสวนเกษตรอินทรีย์ไร้สาร ปุ๋ยหมักโบกาชิ จากการหมักมูลสัตว์ แกบ และจุลินทรีย์อื่นๆ ที่เราทำกันขึ้นมาเอง และสุดท้ายก็คือปุ๋ยหมักเศษอาหารจากเศษอาหารภายในครัวค่ะ ใกล้ๆกันมีสวนฝรั่งกิมจูด้วยนะคะ วันนี้น้องๆจะได้ลองชิมฝรั่งกิมจูไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง มาชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ชิมฝรั่งกันไปแล้ว เราไปต่อกันกับฐานการเรียนรู้ปั๊มน้ำพลังงานฟรี ซึ่งน้องๆสามารถปั่นจักรยาน เพื่อรดน้ำภายในแปลงผักได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วไปรับขนมเบรกเอามาทานกันค่ะ ขนมเบรกของน้องๆในวันนี้เป็นมินิโดนัทเคลือบช็อกโกแลต ทานคู่กันกับน้ำเก๊กฮวยสดๆ ที่ต้มมาใหม่ๆ อร่อยถูกใจ เอาแถมกันหลายแก้วเลยค่ะ ทานเสร็จแล้วก็นำภาชนะมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งฐานกิจกรรมนี้คือฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองค่ะ ล้างภาชนะเสร็จแล้วน้องๆสามารถไปเลือกซื้อเลือกทาน ขนมและอาหารว่างต่างๆ ภายในตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างได้ด้วยนะคะ การทัศนศึกษาที่บ้านพรผู้สร้าง มุ่งเน้นให้น้องๆ ได้ศึกษาอย่างผ่อนคลายสบายใจ หลังจากได้พักรีแลกซ์กันไปแล้ว ต่อไปก็เป็นเวลาทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมไข่ตกหลุม ซึ่งนอกจากน้องๆจะได้ทำกิจกรรมแล้ว ยังมีการเสริมสร้างทักษะการใช้ชีวิต ด้วยการทำงานกันเป็นทีม แบ่งหน้าที่ แบ่งความรับผิดชอบ และร่วมมือกันทำอาหารค่ะ ภายในกิจกรรมนี้น้องๆจะได้ทำกิจกรรมกันทุกคนเลยนะคะ บางคนหั่นผัก บางคนผสมแป้ง บางคนตีไข่ บางคนก็เตรียมกระทะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เวลาที่เห็นเด็กๆร่วมมือกันทำงานแบบนี้ หลังจากหยอดไข่ลงหลุม และใส่หน้าของผักต่างๆ และท็อปปิ้งอื่นๆ จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝาพักเอาไว้จนกว่าไข่จะสุกดี จากนั้นก็เปิดฝาแล้วตักขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เวลาตักขึ้นมาลักษณะก็จะคล้ายๆกับขนมครกแบบนี้นะคะ และนี่ล่ะค่ะ คือที่มาของชื่อไข่ตกหลุม เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมเอ่ย เสร็จหมดแล้วก็มาลองชิมฝีมือตัวเองกันเลยค่ะ เมนูไข่ตกหลุมเป็นเมนูที่ทำง่าย ทานง่าย แถมอร่อยด้วยนะคะ ฝึกให้น้องๆได้รับประทานผักกันไปในตัวเลยค่ะ ได้เวลาพักทานอาหารเที่ยงแล้ว วันนี้มื้อเที่ยงของน้องๆ คือข้าวมันไก่กับซุปอุ่นๆ และน้ำจิ้มรสเด็ด รับมาคนละหนึ่งชุด แล้วไปนั่งรับประทานกันได้เลยค่ะ ข้าวมันหอมๆ ทานคู่กับน้ำซุปอุ่นๆ แบบนี้ ทานกันคล่องเลยนะคะ ทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมนำภาชนะมาที่ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเอง เสร็จแล้วก็พักกันสักครู่ แล้วไปปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันค่ะ
ครูต่ายนะคะก็เป็นตัวแทนของ คณะครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนบางสะพานนะคะสำหรับวันนี้ที่เรา ได้มาเรียนรู้นะคะที่นี่ก็คือพรผู้สร้างนะคะ เป็นการเปิดโลก อีกอีกมุมหนึ่งนะคะในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเป็น เป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่เล็กแต่เป็นโรงเรียนไม่เล็กค่ะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ แต่พื้นที่ของเราจำกัดเราจะอยู่ในพื้นที่ที่มี ที่มีปูนที่มีตึกใช่ไหมลูกนะคะวันนี้เราได้ออกมาเปิดประสบการณ์ได้ออกมาเห็น พื้นดินที่สร้างประโยชน์ พื้นดินที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิต ของคนเรานะคะซึ่งทางพรผู้สร้างได้จัดกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร หรือการเลี้ยงสัตว์ต่างๆการปลูกข้าวนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะให้เด็กๆได้มาสัมผัสนะคะหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้คงจะต่อยอดประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะคะแล้วก็ให้เด็กๆได้จดจำ เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ดีแล้วก็นำกิจกรรมต่างๆวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะคะก็ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ทางบ้านพรผู้สร้างก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู คณะผู้ปกครอง และน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบางสะพานทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ดูแลทุกๆคนในวันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจ อยากจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านพรผู้สร้าง ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ทางเพจพรผู้สร้างของเรานะคะกลับมาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย